ผู้หญิงที่เจอกับปัญหานอกใจค่ะ หลายๆคนก็ทักมาปรึกษาโค้ชนะคะว่า การที่เขาไปคุยกับมือที่3เนี่ยไปเคลียร์กันตัวต่อตัว ไปคุยกันเลยว่า น้องรู้ไหมว่าคนนี้เขาสามีพี่นะ ขอให้น้องเลิกยุ่งกับเขาได้ไหม มันจะมีอยู่2แบบนะคะ ก็คือว่าถ้าแบบที่1ถ้าน้องผู้หญิงคนนั้นเขาไม่รู้ว่า ผู้ชายคนที่เขาไปยุ่งด้วยเนี่ยคือสามีของเราเนี่ย แล้วเขามีสามัญสำนึกพอ มีจิตสำนึกพอเขาอาจจะถอยได้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นผลสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งล่ะว่า ถ้าเขารู้อยู่แล้วว่าคนนี้คือสามีเรา แล้วเขาก็ยังจะ มีความสัมพันธ์ด้วย นั่นแปลว่าเขาก้าวล้ำเส้นของความถูกผิดมาเรียบร้อยแล้ว นะ เพราะฉะนั้นการพูดคุยแบบนี้เคลียร์กันแบบผู้หญิงถึงผู้หญิงเนี่ย ใจกับใจของผู้หญิงเนี่ยมันไม่สามารถจะทำให้มือที่3เขาหยุดความสัมพันธ์ได้ อย่างดีที่สุดเขาก็จะโยนหน้าที่ความรับผิดชอบนี้ไปให้สามีนะ เขาอาจจะบอกว่า แล้วแต่สามีพี่เลยว่าเขาจะเลือกใครนะคะ ซึ่งมันไม่สามารถจะ แก้ปัญหานี้ด้วยการไปพูดคุยกับมือที่3ได้ ในบางเคสเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามือที่3เองก็ไปบ่นกับสามีเราเลยนะ ถือว่าไปฟ้องเลยแล้วกันนะ บอกว่าเนี่ย ภรรยาพี่เนี่ยเขามาระรานหนูเขาโทรมาด่าว่าหนูทั้งๆที่คุณโทรไปแค่ขอร้องเขาว่าให้เลิกกับสามี นะ เพราะฉะนั้นในคอร์สทวงรักจากมือที่3เนี่ยโค้ชไม่เคยสอนเลยนะคะว่าให้คุณไปติดต่อมือที่3กระทั่งการส่องหรือไป ดูโซเชียลไปส่องเขาไปจับผิดเขาเนี่ย ก็ไม่บอกให้ทำเลย เพราะว่าไม่มีผลลัพธ์เลยที่ว่า สามีเนี่ยจะกลับมา รักกับเราได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าใครก็ตามที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหามือที่3นะคะ ต้องมาเรียนคอร์สนี้ค่ะ ทวงรักจากมือที่3 แล้วคุณจะพบว่าผลลัพธ์อยู่ไม่ไกลเลย ถ้าสนใจทักโค้ชได้เลยค่ะ